สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หญิงและก็พี่เดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะใช่จะไปหาผู้ชายจะไป
จะพาไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนั้น
ใช่
และก็เทคนิคในการขับขี่ที่ทำให้เขาติด 1 ใน 5 เพราะอะไรเราไปกันพี่หญิงไป
ถูกต้องค่ะ ติด 1 ใน 5 ถูกต้อง เชิญเลยค่ะ ค่ะแล้วก็พี่หญิงกับพี่เดือนก็มาถึงกันที่ธนาฟาร์มแล้วนะคะวันนี้
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลย
เราไปทำความรู้จักกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็พี่หญิงกับพี่เดือนมาจากฮีโน่ที่สุราษฎร์นะคะ
ครับผม
นี่ก็คือโฉมหน้าที่ติด1 ใน 5ของเราก่อนอื่นเดี๋ยวพี่หญิงกับพี่เดือนจะให้น้องๆแนะนำตัวกันสักนิดนึงว่าใครชื่ออะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะ
สวัสดีครับผมนายจักรีแก้วทองนะครับ
ไม่
อีกท่านหนึ่งชื่อ
แล้วอีกท่านหนึ่งชื่อ
ประสิทธิ์ปานมณีครับ
จะถามพี่ประสิทธิ์นิดนึงนะคะว่าพี่ประสิทธิ์ขับรถรุ่นไหนอยู่
ฮีโน่ FM1A ครับ N1D 3cc
อ๋อลากพ่วงด้วย
ลาพวงสองคันครับ
ลากพ่วง2 คันบรรทุกน้ำหนักแต่ละรอบกี่ตัน
ครับ บรรทุกน้ำหนัก 47 ตันครับทั้งแม่ทั้งโลครับ
47 ตันทั้งแม่ทั้งลูกเส้นทางที่พี่ประสิทธิ์วิ่งไปไหนเอ่ย
ครับผม เส้นทางวิ่งมาจากในโม่งครับบนเข้าไปครับ
ในหมองที่ในลาวอะ
อยู่ปะโตครับ
ของพี่ประสิทธิ์เนี่ยใช้เทคนิคอะไรในการขับขี่ที่ทำให้เราเข้ามาอยู่ใน1 ใน 5สุดยอดนักขับนี้
ครับปกติครับเราจะไม่ข้ามเกียร์เราจะไม่ขึ้นมันเราจะขึ้นตาม step ของมันถ้าเรายิงไปแค่มันก็ยิงกินน้ำมันครับรถตัวนี้ครับถ้าเมื่อเราถูกนักขึ้นควรขณะเรายิงไปอัดมันก็ยิงกินมันครับเราก็ต้องปล่อยไปตามรอบของมันเราจะไม่ข้ามเกียร์
ข้ามเกียร์
ค่ะ
เราจะไปตามรอบของมันครับ
แล้วถ้าลงเหมือนกับลงทางชันอะไรอย่างเงี้ยเราใช้วิธีไหนเอ่ย
ลงทางชั้นก็สมใช้สมาก็ใช้ engine brake ครับช่วยลด กา
มันจะล่องตัวได้ดีนะคะประหยัดน้ำมันด้วยในส่วนนี้ด้วยนะคะ
รมาใช้ครับมันจะการช่วยประหยัดน้ำมันกัน ใช่ครับ
แล้วของน้อง
มันจะทำให้ช่วยการเบรกดีขึ้นดีกว่าเดิมครั้นนะครับ
เดี๋ยวถามของน้องจากกีนิด
ใช่
ของน้อง
จะ
จากกีนิดนึงว่าไปเป็นยังไงของน้อง
ใช่วิธีการขับ
ก็เหมือนกันนะครับครับขับไม่ให้รอบมันเกินนะครับ
ค่ะ
ไปตามรอบตามเกียร์ตามรอบมันเรื่อยๆไปครับ
คือขับตามรอบที่อันนี้เลยนะคะ
ขับตามรอบ แล้วความเร็วที่ใช้อ่ะความเร็วที่ใช้ ของตัวเอง
ลำพังผมขับนะไม่เกิน60นะครับ
เก่งมากเลย
เกิน60
ไม่เกิน60เส้นทางเดียวกันไหมโอกาสนี้
มอบรางวัลค่ะ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องทั้งสองคนสู้ต่อไปเพื่อคว้ารางวัลที่1นะคะวันนี้เราก็มีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆทั้งให้ทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เฮียยุทธนะครับอยู่ที่บริษัทสิริเทรนเนอร์เอนจิเนียริ่งวันนี้เรามาเข้าพบผู้เข้าแข่งขันสุดยอดนักขับ Hino Connect เราพบกับพี่วิสุทธิ์ปุ่นนุชนะครับพี่วิสุทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ฮีโน่ของเรานะครับก็มาเยี่ยมพี่วิสุทธิ์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขันสุดยอดนักขับ Hino Connect นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้มามือเปล่ามีเจลแอลกอฮอล์มาฝากด้วยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าสวยๆจากฮีโน่นะครับกระเป๋าคาดอกนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในการเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยเราก็จะมาปรับเปลี่ยน
ครับ
นิดนึงนะครับเทคนิคในการขับว่าขับยังไงให้ได้แชมป์ขับยังไงให้ได้ที่หนึ่งนะครับเราก็จะมี report รายงานจาก Hino Connect นะครับจะมารายงานพี่วิสูตรเนี่ยนะครับครับผมก็จะดูว่าที่พี่วิสูตรเนี่ยรถเนี่ยก็จะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยก็ปรับปรุงเพื่อจะได้คะแนนสูงๆนะครับก็ดูอย่างในหน้าแรกนะครับก็จะมีการเลี้ยวกระทันหันอยู่ 71 ครั้งนะครับแล้วก็มีเบรกกระทันหันอยู่ 42 ครั้งนะครับก็ปรับปรุงเรื่องการเลี้ยวกระทันหันนิดนึงระมัดระวังเพราะว่าการเลี้ยวกระทันหันเนี่ยมันมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมผู้ร่วมใช้รถบนถนนถ้าเราเลี้ยวกระทันหันเนี่ยอุบัติเหตุโอกาสเกิดมันสูงนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ส่วนเรื่องการใช้รถการกินน้ำมันเนี่ยของพี่อยู่ใน rate ที่ดีนะครับอยู่ที่ในเฉลี่ย 6.9 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นขับรถที่ประหยัดมากนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เรามีโปรแกรม Hino Connect นะครับตัว Hino Connect ก็จะมี report รายงานให้เรานะครับเราก็จะรู้สถานะของเราตลอดเวลาว่าเราขับขี่ยังไงนะครับ
ใจอ่ะ ชอบรถนะครับ รักรถอยากแต่งรถ แต่ภาระครอบครัวเราก็มีเนาะ ว่ามันต้องใช้จ่ายอะไรต่ออะไร เยอะ แต่ ถ้าจริงเป็นจริงอ่ะ ก็ส่วนหนึ่งอ่ะต้อง ให้แน่นอนออกมาดูแลครอบครัวก่อน และที่เหลืออาจจะเล็กน้อยอาจจะขอไปแต่งรถครับ
สุดท้ายครับพี่อยากให้พี่วิสูตรเนี่ยฝากถึงผู้เข้าแข่งขันสุดยอดนักขับ Hino Connect หน่อยครับ
ผมวิสุทธิ์ ปุณนุชนะครับจากซีรีเทเลอร์ แชมป์ในครั้งนี้ ต้องเป็นของผมแน่นอนครับ
เนาะเป็นไงพี่ถ้าได้แชมป์ยังไงอย่าลืมคนละครึ่งนะพี่นะหารสองโครงการคนละครึ่ง
<laughs> ครับ
นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมและก็พี่วิสูตรนะครับก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมของเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บริษัท ANF S Process จำกัดครับผม วันนี้นะครับ เราจะพามาพบกับพี่ๆสุดยอดนักขับ Hino Connect กันครับ ผมขอแนะนำพี่สำเนียกครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Hino ในครั้งนี้
รู้สึกดีใจครับที่พี่ๆฮีโน่เขามาอบรมฟรีครับ และ ผมรู้สึกดีใจครับที่พี่ๆฮีโน่สอนในการขับรถครับ แล้วผมก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันครับ
ครับ แล้วก็อยากสอบถามนะครับพี่สำเนียงว่ามีเทคนิคเล็ก ๆ อะไรบ้างครับ ที่ขับรถให้แบบถูกวิธีและประหยัดน้ำมันครับ
ในการไปได้ประหยัดน้ำมันนะครับหนึ่งคือไม่อย่าเร่งเครื่องมากครับสองอย่าลากเกียร์ครับ และขับคันเร่งให้คงที่ครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆของพี่สำเนียงนะครับที่จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันและขับแบบถูกวิธีได้ครับ
ครับ
อยากฝากอะไรกับ คนที่เข้าร่วมกิจกรรมบ้างครับ
เพื่อนฮีโน่ทุกคนครับ ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจรครับ อย่าขับไวครับ และให้เพื่อนๆทุกคนครับ ให้ความเห็นใจกับคนขับรถด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณบริษัท ANF Exposure จำกัดด้วยนะครับ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Hino Connect ของเรานะครับ นอกจากขอบคุณบริษัท ANF แล้วก็ขอบคุณพี่สำเนียงมากนะครับ
ครับ
ที่ได้เข้ามาให้ความรู้เทคนิคเล็กๆกับเราครับ ขอให้พี่ได้เป็นสุดยอดนักขับของ Hino Connect นะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ